5 สถานที่เปลี่ยนบรรยากาศรักสร้างสุขบนเตียงให้มีสีสันเร้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ 1. ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปบ้านพักตากอากาศกัน2ต่อ2บ้างนะคะ ข้อที่ 2 ระเบียงค่ะ เปลี่ยนจากบนเตียงมาเป็นระเบียงบ้านหรือระเบียงคอนโด หรือเวลาเราไปเที่ยวก็แล้วแต่นะคะ ลองเปลี่ยนจากบนเตียงมาเป็นระเบียงบ้างก็ได้ค่ะ 3. ภายในรถค่ะ 4. ลองภายในเต็นท์ดูบ้างก็ได้นะคะ และสถานที่สุดท้ายค่ะ โรงแรมใจกลางเมืองที่ใดที่หนึ่งนะคะ หรือจะเป็นสถานที่ที่เราลอง search ลองดูหาแล้วลงเอยกันสองคนว่าที่นี่แหละมันเหมาะเราชอบกันทั้งคู่นะคะ ก็จะเป็นการแบบว่านะ เพิ่มสายสัมพันธ์นะคะ สานสัมพันธ์ที่ดีนะคะของชีวิตคู่ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรื่องง่ายๆนะคะที่หลายๆคู่นะคะอาจจะละเลยไปนะคะ ลองเอากลับไปปรับใช้กันดูนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหนกันดี แล้วก็หรือใครแบบว่ามีไอเดียนะคะ สถานที่ไหนอยากจะแนะนำกันมาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ